ยกต่อไปนี้เป็นยกที่สามครับโยนหินถามทางมาแล้วสองยกของจริงยกนี้ครับดูดีๆ
เอา
เอาแล้ว
เอานี่ครับ
ดูดๆ
หนึ่งี โอ้โหหนึ่งสองแล้วก็ตามไปตีตอนนี้เข่าปักเข้าไปตีเข้าไป ตีขวาเข้าไปตีคืนครับ โอ้โดนหมัดซ้ายขวาชุดนี้ครับ
ยกนี้จะทั้งเผ็ดทั้งร้อนครับ
น่า
ดูนะครับใครโดนครับ
ก็อย่าประมาทครับอย่าย่ามใจทั้งคู่แล้วไปนะครับ ลูกบวกลูกสวนนี่ ปักเดียวได้เรื่องครับ กด วินกดกดและตี ชาติพยัคฆ์โต้คืนครับ
มา
ตีเข้าไปครับวินชาติพยัคฆ์ตีคืน
นี่เป็น
สู้กันด้วยวงในแล้วนี่ใช้กำลังครับ
เป็นช็อต
ใช้กำลังแล้ว
เป็นช็อตแรกที่ทั้งคู่จับตีกันนะครับ วินตีด้วยซ้ายบิดออกมาอยู่เหลี่ยมนอกกรรมการเห็นว่ากอดนานครับ
เอาแล้วครับ
ดึงแยกออกมา
มีดีคนละแบบได้คนละอย่างครับ วงในวินก็ตีให้เห็นแล้วเมื่อกี้ครับเอา หุกซ้ายหนึ่งต่อยขวา เอาต้องจับแล้วครับวินต้องกอดเล่นในตีจิกเข้าไป วินมาชาติพยัคฆ์วินเอามีเรียกมาช่วยด้วยครับชาติพยัคฆ์
เอ้ย หนักหนักแรงแรงทั้งสิ้นครับ ดูนะครับ ใครใครพลาดก่อนครับ
โอ้ โอ้
ใครจะพลาดก่อน
หลุดแล้วโดนทำโทษครับดูในอีกครั้งหนึ่ง ผมนายตีตบตบครับตีข้างๆครับ
ก่อนจากครับสับด้วยศอกครับก่อนจาก ครับ
ยกนี้ถือว่าได้อาวุธเห็นอาวุธแล้วถึงอาวุธด้วยครับ โต้ยเตะขวาโต้คืนครับ
อ้าวอุ้ย สะเทือนเลยครับ
ขำใหญ่เหมือนกันครับวินลูกโต้กลับ
ก็เตะกันแผ่นดินสะเทือนครับต้องเรียกแบบนี้
โอ้ได้เรื่องได้เรื่องแล้วครับทีบสกัดออกไป
หนักๆใส่เข้าไปครับหนักๆใส่กันเข้าไป
ตีชาติพยัคฆ์ตี ชาติพยัคฆ์ เอาวินกดวินตีคืนชาติพยัคฆ์ตี เอาวินตีชาติพยัคฆ์วินเอาชาติพยัคฆ์เอาเอาเอาล็อกเอาไอ้กระชากเหลี่ยมครับ
เอา เอาคุณหนักมาผมก็หนักไปครับ จะไปยากอะไรครับ อ่าแยกอีกที
โอ้ สุดยอดครับมาแล้วครับเตะเข้าไปหนักๆที่เป้าเอาวินมาไม่ถอยแล้วโยกโยกครับโยกโยกจับฟัน
เอ้า
เสียบเข้าไป
ศอกเสียบ
เสียบคืนเอาตีตีคืน
เสียบคืน หัก ขวางแล้วตีไหมนี่เหน็บเข้าไป นี่
ตีครับ
ไอ้ ไอ้
โอ้
ไอ้
ยเอา โอ้
อ้าวอ้าว
อ้าวโอ้โห
กรรมการ
กันเต็มอัตราศึกครับ ข้างล่างก็เป็นเพื่อนร่วมอาชีพด้วยกันครับยกที่สี่
ใครใครโดนของใครครับ ใครจะหนักกว่ากันครับ เสียงเชียร์ของแฟนมวยนี่เป็นสุดยอดเร้าใจจริงๆครับ เอา ศอกศอกศอก หมัด ศอก โอ้โห
เอาเอาฝืนแล้ว
เจ้าเขาลอยครับ เอ้า
ฝืนแล้วครับฝืนแล้วครับวิน เอาเอาคืน
เอ้า
เอาคืนโอ้ใครดีใครอยู่ไปเลย โอ้
คนละช็อตครับ
เหนือคำบรรยาย
คนละช็อตคนละที
เหนือคำบรรยายครับ มันมันเหนือคำบรรยายจริงๆครับคู่นี้
อ้าวครับ สู้กันต่อไปครับสู้กันต่อไปครับ
เอา ฝืนแล้วตี
โอ้ใจ โอ้ใจถือว่าเด็ดด้วยกันทั้งคู่ครับ
ตี อย่าหมดนะชาติพยัคฆ์อย่ายุบอย่าช็อตนะตีเอามา มา เอาแล้วครับเอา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 
โอ้ หล่นเลยครับ
อ่า
วินหล่นออกไปนอกเวทีกลับเข้ามา
หนึ่ง
กลับเข้ามา อืม
เฮ้ย
ใครไม่ได้ดูเสียดายแย่ครับ
ลูกฮึดแล้วครับลูกฮึดครับลูกฮึดของวินแล้วตอนนี้ฮะลูกฮึดครับ
ตีไม่ตี
ฮึดเข้าไปเจอเหลี่ยมโอ
เอ้า ลงอี้กครับโดนพลิกเหลี่ยมครับวินแม่ตกเวทีไม่พอมันตกเข้าไปอีกครับ
เจอเหลี่ยมครับมีเหลี่ยมมาช่วยครับ
เอ้า
เทียบเข้ามาเสียบโอ้
เอ้า
โอ้กรรมการ
สามสามลาเลยครับสามลาแล้วครับวิน
ก็ กรรมการทำหน้าที่ได้ยอดเยี่ยมแล้วครับบนเวทีครับ
อ่ากลับมากลับมา
เซฟนักมวยฮะ
กลับเข้ามาก่อนกลับเข้ามาก่อนเดี๋ยวตกเดี๋ยวตกอีกรอบหนึ่งครับ เข้ามาเข้ามาเข้ามา
เอา อะไรก็เป็นไปได้ครับ สงครามยังไม่จบเขาบอกอย่าพึ่งนับศพทหาร
เราสู้กันต่อไปครับ
เอา
เชือกครับเชือก ปล่อยมือปล่อยมือปล่อยมืออ้าวปล่อยมือ น้องปล่อยมือ โอ้ยกนี้ใช้กำลังกันเยอะมากครับพลังตั้งแต่ปล่อยตัวครับ เหลี่ยม มีไหมเหลี่ยมมีไหมเอ้าโอ้ย เอาช่วยข้างล่างช่วยนะครับช่วยหน่อย เดินต่อครับวินต้องเดินต่อแม่ลงไปสามรอบครับ
มาสู่ช่วงปลายยกครับ เอาล็อกกระชากเหลี่ยมออกมา
อืม
โอ
อืม้
ลูกฮึดนะครับสำคัญมากครับ ฮึดไอตอนที่
โอ้ใช้พลังมากจริงๆครับ
โอ
สุดยกสุดท้าย
้ ดูครับวินแดงครับวินวินมรัตนบัณฑิตกางเกงสีแดง น้ำเงินนิชาติพยัคฆ์ครับ เอา ต่อย แทงแทงครับดูพยายามจะเร่งเกมครับวิน
วิน วินนั้นทำทุกอย่างนะครับ ดูเลยครับทั้งหมัดทั้งศอกในระยะใกล้ๆ หันมาใช้หมัดแล้วครับสาวหมัด
เอา ต่อยเข้าไปครับ
สาวหมัด
ต่อยแล้ว กอดก่อนครับต้องต้องกอดโดนโหนครับตีได้หนึ่งที
ก็ถือว่าทุ่มเทครับ ทั้งคู่นั้นทุ่มเทแบบสุดๆแล้วนะครับ
เอาไล่ตอนเข้าไปครับ หาช่องจะปล่อยหมัดเด็ดครับ หนึ่งสอง ต่อยก็เขี่ยขาล่างครับ เขี่ยข้างหน้าเอาเอานี่ครับ
ก็ยังมีครับ ช่วงเวลานาทีหวาดเสียวของวินที่ จะทำต่อไปครับ ดูครับ ชาติพยัคฆ์ก็ไม่หลวมเลยนะครับ ไม่หลวมเลยครับ เรียกว่า ปิดประตูลงกลอนไว้แน่นเปรี้ยครับ เดินช้าลงครับวินเริ่มช้าลงไป สาวหมัดอีกรอบครับ ก็เต็มที่แล้วแหละครับเต็มที่แล้ว ดูว่าเวลาที่เหลือนั้น จะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น หรือไม่
ก็พยายามอยู่ครับตอนในจุดมุมโอ้นี่ครับ
เสียหลักลื่น
ลูกแก้ลูกกันของชาติพยัคฆ์ครับ
ลื่นล้มไปเองนะครับไม่โดนอะไร เป็นลักษณะลื่นที่มุมที่เพราะว่ามวยชกมาหลายคู่แล้วมุมแดงนั้น อาจจะมีน้ำเยอะเกินไปครับ
ทำหน้าที่ดีที่สุดแล้วครับบนเวที เต็มที่แล้วครับ
สุดๆแล้วแหละครับ ทั้งคู่ ไม่ว่าจะ ถึงจุดหมายปลายทางที่ตั้งใจไว้หรือไม่ แฟนมวยปรบมือให้ครับ แฟนมวยปรบมือให้ สุดยอดครับ ทำให้เลือดในกายของท่านทั้งหลายนั้นฉีดอย่างแรง ระหว่างยกสามกับยกสี่
ก็เป็นรายการมวยคุณภาพแล้วครับ ชูมือไปที่ลูกหลานจากท่าแพสตูลครับ